กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายเจตน์ ศิรธรานนท์ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข ขอแถลงภาพรวมถึงรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ตามที่ประธานวุฒิสภาได้มีดำริมอบหมาย ให้คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขพิจารณา และเสนอผลการพิจารณาต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ ในการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ ได้สรุปสาระสำคัญการศึกษารายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองทุนสสส พบว่า ในภาพรวม การดำเนินงานจัดทำรายงานของสสส ได้มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาการนำเสนอ โดยมีความสอดคล้องกับข้อเสนอแนะ ที่ได้รับจากการประชุมวุฒิสภา และคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขในปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะการจัดทำข้อมูลเชิงสถิติ เกี่ยวกับการลดอัตราผู้บริโภคยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยนำข้อมูลภาษีสรรพสามิต มาพิจารณาเปรียบเทียบ ซึ่งทำให้ได้รับข้อมูลรอบด้านมากขึ้น คณะกรรมาธิการยังได้เล็งเห็นประเด็นสำคัญด้านการส่งเสริมป้องกันโรค ที่สสสควรดำเนินการในระยะ เร่งด่วน คือการให้ความสำคัญและติดตามภัยเสี่ยงต่อสุขภาพรูปแบบใหม่ ควรมุ่งเน้นรณรงค์ให้เกิดการนำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ภายใต้พระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะในช่วงสุญญากาศที่ยังไม่มีการตราพระราชบัญญัติออกมาควบคุม ตลอดจนการบริโภคบุหรี่ไฟฟ้าที่ขยายวงกว้างมากขึ้นในกลุ่มเด็กและเยาวชน สำหรับเนื้อหาของรายงานการศึกษาในภาพรวม และในส่วนข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ กระผมขอมอบหมายให้รองศาสตราจารย์พลเอกไตรโรจน์ คุตเวโช รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สามได้ให้ข้อมูลและนำเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภา ในลำดับถัดไปขอบคุณครับ